วันนี้จะพาไปดูบ้านพร้อมที่ดินนะคะ อยู่หลังตลาดสดแม่ทองคำนะ เข้าซอยข้างหลังมา อันนี้ก็จะเป็นตัวบ้านนะคะ เป็นบ้านหนึ่งชั้นนะคะ ข้างหน้าก็จะมีระเบียง แล้วก็เป็นกระจก แล้วก็มีมุ้งลวดเรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟเรียบร้อยเลย ก็มีหนึ่งห้องนอนนะ ข้างในนี้ก็สามารถแบ่งเป็น ห้องเล็กๆได้อีกนะ เอาตู้เอาอะไรมาทำเป็นอีกห้องก็ได้ แข็งแรง อันนี้จะเป็นด้านหลัง ห้องน้ำ ห้องน้ำจะมีสองห้องนะ อันนี้คือห้องแรก ทีนี้เดินอ้อมมาอีกด้านหนึ่ง อันนี้จะเป็นหลังบ้านนะ จะมีที่โล่งๆอีก แล้วก็จะมีห้องน้ำอีกหนึ่งห้อง ตรงนี้ก็จะเป็นสวนนะคะ ตรงนี้ถ้าไม่ซื้อทั้งบ้านเนี่ยสามารถขอแบ่งซื้อได้นะ เพราะว่าเนื้อที่ทั้งหมดเนี่ยทั้งบ้านแล้วพร้อม ต้นไม้พวกนี้นะคะ ก็ประมาณหนึ่งไร่พอดีเลยนะ สนใจสอบถามซื้อได้ค่ะ